ครับ62เด้อพี่น้องนะครับ62เมื่อคืนนี้ เดี๋ยว เขียนกัน ซองของผมนะครับ ถ้าใครตามซองนะครับถ้าใครตามเลขซองก็จะมี ใครตามเลขซองก็จะมีประมาณแค่ก็จะมีแค่4คู่นะครับนะตามเฉพาะเลขซองก็ได้นะครับ สายด่วนมาแล้วเมื่อคืนนะครับ เมียนพี่น้อง อันแล้วนะครับ หาซื้อนะครับหาซื้อดูนะครับแต่ถ้าที่ไหนไม่อั้นนะทุกคนนะก็แนะนำให้เล่นเล่นอันที่มันบ่อั้นล่ะพี่น้องนะครับ นะเล่นอันที่มันบ่อั้นล่ะพี่น้องนะครับ อันใดอั้นก็บ่แนะนำให้เล่นนะครับ2อันแล้วจ้าเนี่ย ใช่ครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยทุกคน แคปไว้เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมเขียนสรุปให้ก่อน ผมเขียนสรุปให้อีกทีนะ เดี๋ยวเขียนสรุปให้อีกทีเด้อ นะครับแป๊บหนึ่งถ้าแป๊บหนึ่งพี่น้อง 2ครับ ดีบ่ดีมันก็ออกเลขใกล้เคียงเด้อพี่น้องนะครับ ก็บอกไม่ถูกนะ ดวงใครดวงมันเด้อพี่น้องนะครับ ดวงไผดวงมันดีๆนะครับ บางทีมันก็ออก เลขใกล้เคียงไหม บางทีมันก็มาเลขใกล้เคียงนะครับ อันได้ดังนะครับ อันได้ดังบ่ค่อยออกหรอกนะครับ ฝันได้77ค่ะ ฝันว่าได้จับงูก็มีนะครับทุกคน นะอันนี้คือโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายนะ โค้งสุดท้ายทั้งหมดมีอย่างนี้นะครับ <coughs> ลบซุ่มนี่บ่ได้พี่น้อง มูลเอเรียเลยบัดนี้หน้าจอผม จะยังเป็นยัง ส่วนนี้นะครับส่วนนี้คือเลขซองนะทุกคน ส่วนนี้คือเลขซองนะครับ เนี่ย82 87 86 60นะครับ เลขซองแล้วก็983นะครับส่วนนี้คือเลขซองนะ ส่วนนี้62 62คือสายด่วนนะครับ75คือเลขฝันผมนะครับจะมีตามนี้เลยนะทุกคน มีตามนี้เลยนะครับแต่ว่าไอ้ที่เข้า บ่อยๆนี่นะ ซองนะครับ ส่วนนี้ก็คือเลขซองนะครับเลขซองจะมี4คู่นะ4คู่กับ1ชุดของเลข3ตัวนะครับเอาไปตัดเล่นได้นะครับเลข3ตัวตัดเล่นได้ตัดนะ <laughs> ครับผม ส่วนนี้คือสายด่วนอันนี้เลขฝันเด้อพี่น้องสายด่วนเลขฝันนะครับ ใครชอบตามซองก็ตามนะครับตามซองได้ตามนะครับตัวนี้คือ3ตัวนะครับสรุปให้แล้วเด้อพี่น้องนะครับปังๆรวยๆเฮงๆกันนะครับ นะ ผมบ่ขออย่างหลายดอกขอให้พี่น้องปังๆร่ำรวยเฮงๆแค่นั้นแหละนะครับ นะ เข้าไป ครับ ถ้ามันอั้นนะทุกคนไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับนะถ้าหาซื้อไม่ได้นะครับหรือมันอั้นตรงไหนนะครับบ่แนะนำให้เล่นเลยนะครับนะ เพราะว่ามัน คือมันเสี่ยงนะครับความเสี่ยงสูงแล้วถือมามันก็บ่ได้แม่พี่น้องได้อยู่มันได้บ่หลายนะครับ นะได้บ่หลาย นะ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็มันอ่านหลายเด้อนะครับแต่ถ้าหาที่ซื้อได้ก็ ลองจับเสียบเบิงพี่น้องนะครับ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ นะครับ